We're absolutely failing. Wake me up. We have got so much, so much time. Won't let
กราบสวัสดีครับ อาจารย์พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ชื่นชอบในเกมกีฬาต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้มีโอกาสได้แวะมาแถวปทุมครับมาทำธุระนะฮะ ก็เลยพาทุกท่านครับผม มาแวะเยี่ยมเยือนครับ หมายที่ผม มาต่อปีที่แล้วนะครับผมนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมทุกท่านครับผม ครับ นี่คือหมายที่ผมมาตามต่อนะครับผม นะฮะ ที่ผมตามต่อก็คือ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับมันจะมี โรงงานร้างเป็นหอพักร้างนะครับมันจะมีนะครับนี่ครับ ตรงนี้ครับแถวที่มันอยู่ครับผมไอ้เจ้า หนึ่งกุกนะครับผมเรียกใส่กุกแล้วก็คูอ่างตลอดเลยนะครับผมเสียงกลางไปใหญ่ครับอยู่แถวเนี้ยครับ แต่ผมไม่รู้ผมไม่ได้ติดนกต่อมาด้วยนะฮะผมไม่รู้ว่าเขาจะยังอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเพราะ ปีที่แล้วผมมาตามเขาสามสี่รอบครับผมเขาอยู่แถวนี้แหละครับ นะฮะเขา แต่ทำยังไงก็ไม่เข้าตอนนั้นนะครับผมตอนนั้นก็ใส่บริเวณนี้ครับ ทิวป่าเดี๋ยวนี้ครับผม จะเข้าเหยียบอยู่ครับมันดึกมันมันมืดแล้วฮะ มันก็เลยนอนเฝ้ากันผมก็เลยต้องเอานกกลับไปครับ ก็เลยตัวนี้ก็พาทุกท่านมาดูหมายไว้ก่อนนะครับผม แต่ยังไม่ได้ยินเสียงแข่งขันนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูทำเลก่อนเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะพามาเฟืองมาเที่ยวนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับผม